สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กันในเรื่องของการอ่านและเขียนตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาเริ่มดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้คุณครูน้ำอบมีโทรศัพท์อยู่หลายเครื่องเลยค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูน้ำอบคิดหน่อยสิคะว่าคุณครูน้ำอบจะนับแบบไหน นับแบบจับกองกองละ10ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมานับแถวบนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อได้10แล้วให้เราทำยังไงคะ จับกองเป็นกลุ่มไว้อย่างนี้นะคะ นี่คือกอง10กองที่1ต่อไปมาดูแถวที่2ค่ะ นับ10เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อครบ10แล้วจับกองไว้ค่ะ ทีนี้ดูบรรทัดที่3นะคะ แถวที่3นับ 1 2 3 4อุ้ยมีแค่4เครื่องเอง ครบ10เครื่องไหมคะ ไม่ครบ เราจำเป็นต้องวงไหมคะ ไม่จำเป็น ทีนี้เด็กดู เวลานับ ให้นับ กองนี้คือ1 10ใช่ไหมคะ1 10กองนี้คือ2 10อันนี้คือ2 10 1 2 12 2 13แล้วก็2 14แสดงว่าคุณครูน้ำอบมีมือถืออยู่กี่เครื่องคะ24 เครื่องใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูวิธีการคิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีคิด 1. นับจำนวนรูปภาพโทรศัพท์ด้วยการวาดรูปกลุ่ม กลุ่มละ10 เครื่อง 2. เมื่อวาดรูปกลุ่มแล้วจะเห็นว่าได้โทรศัพท์จำนวน2 10 และ 4 หน่วย 3. อ่านการนับได้ว่า2 10 กับ 4 หน่วย หรือ 24 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรานับได้2 14 หรือว่า 24 นะคะ นี่คือการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือของ 24 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการนับอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เจ้าจิ๋ว10ตัวมีค่าเท่ากับ10หรือ เจ้าโย่ง1ตัว ต่อไป 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เจ้าโย่ง10ตัวมีค่าเท่ากับ100หรือ เจ้าอ้วน1ตัวค่ะ ต่อไปนะคะ เจ้าอ้วน1ตัวมีค่า100ใช่ไหมคะ100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000แสดงว่าเจ้าอ้วน10ตัวมีค่าเท่ากับ 1,000 นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูตัวแรกเลยนะคะตัวอย่างแรก โอ้โหมาช่วยคุณครูน้ำอบดูหน่อยค่ะตอนนี้เรามีเจ้าอ้วนเรามีเจ้าโย่งและเรามีเจ้าจิ๋วใช่ไหมคะ มาดูที่เจ้าอ้วนก่อนคุณครูน้ำอบบอกแล้วเจ้าอ้วนแทนด้วยหลักร้อยใช่ไหมคะ เวลาเรานับเราจะนับ100 200แล้วก็300นะคะ ต่อไปดูเจ้าโย่งเจ้าโย่งแทนค่าหลักสิบใช่ไหมคะ เวลาเรานับเราก็จะนับ1 10 2 10 3 10 4 10 50เราก็จะอ่านได้50ค่ะ ต่อไป เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วแทนค่าหลักหน่วย เรามานับกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราอ่านได้9หน่วยค่ะ ทีนี้เวลาเราอ่านจำนวนนะคะเราจะอ่านจำนวนเต็มๆได้ว่า300กับ50กับ9หน่วยค่ะ แต่เวลา เราพูด หรือเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะเมื่อนำเลขมาประกอบกันเราจะประกอบได้ว่า359ค่ะ สามารถเขียนเลขไทยและเลขอาราบิกได้ตามข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2มาแล้วนะคะ เรามาดูที่เจ้าอ้วนก่อนเหมือนเดิมเลย เจ้าอ้วนแทนด้วยหลักอะไรนะคะ หลักร้อยนับพร้อมคุณครูน้ำอบนะคะ100 200 300 400ใส่400ไปก่อน ทีนี้ไปดูเจ้าโย่งค่ะ เจ้าโย่งก็นับ1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10เราก็จะได้เจ้าโย่ง70ใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูเจ้าจิ๋วค่ะ เจ้าจิ๋วจะนับ1 2 3 4 5 6ก็จะได้6หน่วยนั่นเองค่ะ เวลาเราอ่านจำนวนเต็มๆ เราจะอ่านด้วยว่า400กับ70กับ6หน่วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเรานำเลขมาประกอบกันนะคะ เราจะสามารถอ่านได้ว่า476ค่ะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้ตามข้างล่างนี้นะคะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เรามาดูที่เจ้าอ้วนนะคะ เจ้าอ้วนมีกี่ตัวเอ่ย มี2ตัว อ่านได้ว่า100 200ได้200นะคะ ต่อไปไปดูเจ้าโย่ง อ้าว เจ้าโย่งหาย ไม่มีเจ้าโย่ง ทำยังไงดี ทำยังไงดีคะ ไม่มีเจ้าโย่ง ตัดออกได้ไหม ไม่ใส่คำว่า10ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ในเมื่อเจ้าโย่งไม่มี ให้เราใส่ว่า0 10ห้ามตัดหลัก10ออกเด็ดขาดนะคะ ทีนี้ไปดูเจ้าจิ๋วค่ะ เจ้าจิ๋วมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย5ตัวใช่ไหมคะ ก็จะได้5หน่วยนั่นเอง เราก็จะอ่านว่า200กับ0 10กับ5หน่วยนั่นเองค่ะ เมื่อมาประกอบกัน เราจะอ่านเป็นจำนวนได้ว่า205นะคะ สามารถเขียนเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทยได้ข้างล่างค่ะ
การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าดังต่อไปนี้เลยค่ะ และเขียนลายมือให้สวยงาม อย่าลืมระบายสีตกแต่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ